หัว มา เฮ้ย เอ้า แบบซิ่งสแน็คแจ็คเลยเว้ย นี่ โอ้ แจ๋ว แจ๋ว หัวหน้า แจ๋ว เนี่ย ดันไปอีก โอ้ เสียงท่อมันก็เร้าใจดีแต่ว่า เอา อวยหัวจักรแล้วสับหัวเกียวดัน นี่ มาเลยบาดรอบ นี่ ขี่จักรยานไฟฟ้าเลยเว้ย นำไทย DC70 พลัส ติดอุ้มฟาร์มเทค ปากเดิม เกลียวเดิม ข้อเดิม เดิมคู่แนว ตู้เดิม ใส่ท่อสูตรหล่อๆ คนขับแต่ง สเตอร์เก่าครับ จะวันหม่ำดี สปอกเก็ต ขับตีนตะขาบ เก้าปัน นี่ นี่ โอ้ย แล่นนำเด้อ เดี๋ยวผมขอแล่นเด้อ ไอ้หัวหน้า โอ้ย โอ้ย มื้อนี้บ่ได้พ้อขี้ตมแล้วคิดว่า รถเลื่อเหลื่อมยุบๆ เนาะ บาทสุดท้าย บาทสุดท้าย เอ้า แล่น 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 โอ้ คักหลาย คักหลาย บ่ได้ไปแซ่ผู้สาวเบิ่งตัว สุดอาลาดหันจันทร์บ่ ทางใหญ่เลยว่ะ เรียบร้อยไปอีกไฮ่หนึ่ง ว้า น้อยๆ มันก็หันด้วยกันละเว้ย โอ้ ได้การ ได้การ ว้า เอา ลงไฮ่นั่นบาด คุบหนู คุบหนู ไป ไปไฮ่เทิงบ่ ไฮ่ใดก็นำไทยเขา โอ้ย ข้อยเมื่อย เขาก็ยั่วให้ข้อยแล่นคือกัน ข้อยก็ยั่วให้เขาแล่นคือกัน ต่างคนต่างเมื่อยตั๊ว เอา สับตัวคึบ ว้า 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 ก็เขาเลยเว้ย เปิดปากสองไปเลย เฮ้ย เอ้า ถังอุ้มตัวใหม่จนตบทาดเขาจน โอ้ ลวดลายสวยงาม โอ้ มัมไปเรื่อย แนมนำไม่ทันเลย โอ้โห เอ๊ะ บันไดข้างตู้แบบรอปะ อ้าว ถอยดากมา แทงปากที่สามไป ถอยดากกล้วยมา ปีก เลี้ยว เลี้ยวซ้าย จังหวะนี้ว่าจังได ถอยดากมาจังหน่อย เน็กข้อไปที่ปากที่สองแล้วทาง เออ ขึ้นเลย โอ้ย เสียงพอเร้าใจดีแต่ว่า ได้การ ได้การ แนวนี้ เออ 70 พลัสเด้นี่ เมื่อก่อนเคยเป็นรถกระสอบ มาปีนี้กลายเป็นรถอุ้มนะ อ้าว อุ้มความเพก ถอยดากมาแล้วดันต่อ แล่นบ่ได้เด้อรอบนี้เมื่อย อ้าว ดันยาวๆ อยู่ไป โอ้ย แบบพังเลยเว้ย มารอบนี้ละ รอบนี้เจอกันรถวันนี้ เอา ไว้เจอกันใหม่คลิปรุ่นครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้ส่ำนี้เท่ากันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีงามๆ ครับผมครับ เดี๋ยวให้เขาเปิดปากแล้ว แล้วก็จะสิวางสาย โอ้ย สิปิดกล้อง วางสาย วันคุยกับผู้สาว เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกอยู่เด้ จักคลิปสองคลิป เอาแบบกำลังคิดอยากแล้วจากไปนะ อ่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปรุ่น กราบสวัสดีงามๆ